วันนี้มีสูตรบำรุงผิวลดริ้วรอยและกระชับผิวมาฝากค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรจากกระเจี๊ยบเขียวนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ากระเจี๊ยบเขียวเป็นแหล่งสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อผิวชั้นดีเลยทีเดียว เพราะมีสารคูตาไทโซน ซึ่งสาวๆหลายคนทราบกันดีว่าสารตัวนี้ทำให้ผิวขาว นอกจากนี้เมือกของกระเจี๊ยบเขียวยังช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ช่วยกักเก็บน้ำให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว ทำให้ผิวไม่แห้งกร้าน ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัย จากนั้นเราจะนำไปต้มประมาณ ห้า นาทีนะคะ เพื่อให้เมือกของกระเจี๊ยบเขียวออกมาค่ะ และเมือกของกระเจี๊ยบเขียวยังช่วยต้านเชื้อโรคและเชื้อแบคทีเรียได้อีกด้วยนะคะ ต้มเสร็จแล้วพักไว้ให้เย็นแล้วนำไปกรองค่ะ ส่วนผสมก็หากันได้ง่ายๆเลยนะคะ มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ ในน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมีวิตามินอ ี ซึ่งจะช่วยบำรุงผิวให้ผิวไม่แห้งกร้าน และต่อไปเราจะใส่น้ำผึ้งด้วยค่ะ สุดท้ายเราจะใส่เจลว่านหางจระเข้ด้วยนะคะ ซึ่งว่านหางจระเข้ก็จะมีคุณสมบัติเติมน้ำให้แก่ผิว ลดรอยสิวฝ้ากระและจุดด่างดำ พอคนผสมให้เข้ากันจนได้ลักษณะแบบนี้แล้ว ก็หาขวดมาใส่ได้เลยค่ะ ใช้ทาบริเวณใบหน้าและลำคอ จากนั้นพักไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วไปล้างออกนะคะ